จะมาพากย์เสียงกันนะฮะ
دي حاجتنا هنا دي
เฮ้ย เครื่องบิน
السام السبعة.
เราจะยิงทำไม
يلا.
นั่นมันเครื่องบินรบหรือเปล่า
اهو اهو، بص بص بص، شايفه؟
อันเราก็เริ่มเลย
شايفه؟ اتصدق يا راجل، اتصدق.
เบอร์นี้
اضرب اضرب.
เออยิงเลยยิงเลยมันเหมือนกับเครื่องบินรบ
What's that?
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
I think we hit something.
เฮ้ยปีก
Bank angle, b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 ank angle.
โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไม่น่าเลยพวกเราจะรอดไหม เอ้ยเอ้ยมันจะตกแล้ว เราดึงขึ้น
I play with controls.
เราต้องหาที่ลงจอด
We have engines.
เอ้ยเราต้องทำกลางล้อสิ
Lower the gear.
อันเราจะลงจอดตรงนี้
No, I have control.
ค่อยๆลดระดับ
Gear.
โอ้ไม่
We must land. We are too close. We need a long
มันเลี้ยวไปที่อื่น
15.2.
เรา 15.2 ขอแล้วกลับด่วน โอเค
If we go to Iceland, landing may go off the runway.
โอเค โอเครันเวย์โอเค ลง
Off runway.
เอ้ย โนไม่นะ เอ้ยไม่ ไม่ไม่
Evacuate.
โอ้ไม่นะ
Evacuate.
จะตายเลย 747 P ผู้นั่ง274คน 006
Thought I'd keep you company.
เอ อเราคิดว่าพวกคุณจะปลอดภัย
Sleep well?
โอเคไหมขอให้ทุก คน
Morning, Captain.
อยู่ในความสงบ นี่
Engine 4 is giving us weak thrust.
นี่เกิดอะไรขึ้นนะทำไมเครื่องบินเรามาบินกลางทะเล
Engine 4 flamed out.
งั้นเราก็ต้องยูเทิร์น
Banking right, Captain.
เอ้ย ระวังด้วยนะ
ASP. I'm disengaging autopilot.
เอ้ยทำไมเครื่องบินเอียงอย่างนั้นน่ะ
It's going out of limits.
เอ้ย ไม่นะ ไม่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 เอ้ยโน่ไม่นะเราจะไม่รอดแล้ว เอ้ย บังคับขึ้นสิ1,000 เมตร เอ้ยดึงขึ้น โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้
Gentlemen, this is Captain Hornsby. Wishing you a safe journey. I hope you enjoyed our
ผู้รอด
uneventful flight. Thank you for flying China Airlines.